สวัสดีครับผมพุทธอภิวัน
ดิฉันจิตดีค่ะ
คุณกำลังดูรายการข่าวข้นกับผมพุทธอภิวันอังคาร
และดิฉันจิตดีค่ะ
ข่าวเช้านี้เริ่มต้นด้วยเหตุการณ์ที่เลวร้าย
เลวระยำมากค่ะ
ไม่ต้องเสือกครับคุณจิตดีเมื่อเช้าวันนี้เกิดเหตุการณ์จ้นปี้
ปล้นจี้ต่างหาก
ที่ฉันพูดผิดเหรอ
เธอต้องใช้คำว่าปล้นจี้ไม่ใช่จนปี้
ก็กูชอบปี้อะมีอะไรปะ
ควายเอ้ยมึงเป็นนักข่าวได้ไงเนี่ย
เธอก็ยังพูดคำว่านักข่าวออกสื่อเลย
ทำไมล่ะก็กูชอบใช้
ต้องขออภัยเรื่องคุณจิตดีด้วยนะครับเธอมีปัญหาเรื่องฟาร์มไก่เช้าวันนี้ได้มีคนร้ายทำการจ้นปี้เกิดขึ้นครับคุณผู้ชมนี่คือภาพเหตุการณ์จากกล้องวงจรปิดตอนนี้ตำรวจยังจับตัวคนร้ายไม่ได้แต่พวกเขาได้ทำการสเก็ตภาพคนร้ายและถ้าคุณเห็นคนร้ายแล้วก็รีบโทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับ
คนละคนละ ข่าวต่อไปค่ะมีกลุ่มสตรีจำนวนมาก
ไม่มีใครสนใจเรื่องผู้หญิงหรอกนะเอาข่าวบอลดีกว่า
ฟุตบอลเนี่ยนะ
ที่นี่คืออเมริกาคุณจิตดีเราสนใจแค่สิ่งนี้เท่านั้นผมจะให้คุณดูนม ฟุตบอลสตาร์บัคบิยองเซ่ แล้วก็กลับมาที่นม ผมโคตรชอบเลย
เหรอแล้วข่าวสุขภาพล่ะ
ไม่มีใครสนเรื่องนั้นหรอก
เออกูจะบ้าตาย
อะว่าไงนะตอนนี้เราได้รับรายงานสดจากคุณอันวาครับผม อันวา อันวาตอบผมด้วย โอเคเราตัดสายไปเลยนะครับ
ขอบใจมากไอ้พุทธ
พยากรณ์อากาศวันนี้รายงานว่าฝนจะตก
ไม่เห็นสักเม็ดแต่สุดท้ายก็ไม่ตกครับเฮ้ยเซ็ง
ขอบคุณมากครับคุณอันวา
ข่าวต่อไปนะคะผลโหวตจากประชานิยมลุงตู่เป็นนายกที่ดีที่สุดค่ะ
เออ นี่ทำผลสำรวจจากฝ่ายรัฐบาลหรือไงเนี่ยฮะ
ก็ถ้ามีเขากูอาจจะรอดคดี
หวังว่าช่องกูคงจะไม่บินนะ
ไปตายซะ
ข่าวต่อไปครับน้องมีนา ผมคิดว่าเธอฮอต
ข่าวด่วนนะคะไอ้นี่ที่นั่งข้างฉันมันเหี้ยค่ะ
ถึงจะเฮี้ยแต่รักจริงนะน้อง
นี่นายคิดว่าตัวเองดูดีมากเลยนักเหรอ
ฉันโคตรจะดูดีและ perfect อย่าลืมกดติดตามผมในทวิตเตอร์ด้วยนะครับ
อย่าไปติดตามไอ้ตอแหลนี่นะคะ
เฮ้ใครก็ได้ช่วยเปลี่ยน background ทีได้ไหม <laughs> มันต้องแบบนี้ทีนี้แหละคุยข่าวกันมันเลย
อะไรเกิดอะไรขึ้น ให้เปลี่ยนกลับเดี๋ยวนี้เลยนะ
โถ่เธอทำพังหมดเลยรู้ไหม
ตอนนี้มีผู้ป่วยเป็นมะเร็งมากขึ้นนะคะเราอยากจะเตือน
ตอนนี้มีผู้ป่วยเป็นมะเร็งมากขึ้นนะคะ
นี่ช่วยเลิกกวนตีนแล้วพูดข่าวดีๆได้ไหม
ฉันจะพูดแค่นมสตาร์บัคและก็น้องมีนา
คุณปล่อยเขาพูดได้ไงนี่มันออกสื่อนะรู้ไหมเป็นบ้าอะไรกันไปหมดเนี่ย
น้องมีนามีนาอย่างเดียวมีนาพี่จัดให้ น้องมีนา
อย่าไปสนใจที่เขาพูดเลยค่ะคุณผู้ชมเขามันบ้าค่ะทำไมนายไม่บอกทุกคนเลยว่านายเป็นคนปล้นจี้
จังหวะนี้ต้องมีนาหลบเมียดูด้วย มีนาอย่างเดียว ป้นอะไร เมื่อคืนผมอยู่บ้านนั่งทำมหากาพย์โจโจ้
งั้นเหรอเชื่อตายล่ะ
อย่าไปเชื่อคุณจิตดีเลยฮะ
คุณผู้ชมคะฉันเห็นเขาพกปืนด้วยค่ะ
นี่เธอพูดบ้าอะไร ฉันเนี่ยนะพกปืน ก็เห็นกันอยู่ว่าฉันไม่ได้พกปืน
ตอแหลค่ะ
ให้ฉันพูดเรื่องของเธอบ้างไหมฮะให้พูดหรือเปล่าฉันจะแฉแล้วนะ
เธอหมายความว่าไงไม่มีอะไรหรอกนะ
เธอทำตัวเองเอง
เรื่องที่เขากำลังจะพูดไม่ใช่ความจริงค่ะ
โอเค งั้นเรื่องที่เธอไปมั่วกับผู้ชายคนอื่นเนี่ยมันใช่ความจริงหรือเปล่าฮะเห็นว่าเธอได้ผู้ชายหมดทั้งกองเลย
เออ
ไม่ว่าจะเป็นตากล้อง
ร้อน
ผู้กำกับรวมถึงภารโรงเธอต่างหากที่ตอแหล
ตัดไปเลย ให้จะเอาไงฮะกูชักจะทนไม่ไหวกับมึงแล้วนะ
ก็มาสิเห็นเป็นผู้หญิงฉันถึงกล้าแล้วเว้ย ลืมตัวไปนิด นี่คือรายงานสดจากข่าวข้นครับ ผมพุทธอภิวัน
ดิฉันจิตดีค่ะ
ลากันไปก่อนสวัสดีครับ
แล้วเจอกันใหม่นะคะ
เธอมันตอแหล
มึงต่างหากล่ะ
มึงนั่นแหละตอแหล
ฉันไม่ถือสาหรอกเพราะนายไม่มีสมอง
เฮ้ยอะไรนะ ให้สื่อภาษาไทยโดยเจ